วันนี้ RoyKaew ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าป่วยค่ะ ว่าตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีห้าเช้ามาก็เลยต้องหยอดโจ๊ก กินอะไรแทบไม่ได้เลย กินน้ำก็จะไม่ไหว ก็เลยต้องนอนแล้วก็ให้แม่ลาป่วยให้ครึ่งวัน เพราะว่าวันนี้มีเรียนพละ ตื่นมาอีกทีเที่ยงกว่า ก็เลยขอแม่อาบน้ำแต่งตัวแชทบอกเพื่อนว่าจะไปเรียนนะ แต่พอเดินลงบันไดมาก็รู้สึกปวดตัวมาก เหมือนจะไม่ไหว แล้วพอเปิดประตูออกไปนอกบ้าน รู้สึกวูบ ก็เลยส่งป๊าป๊าไปโรงเรียนแทน เพราะวันนี้ต้องขนหนังสือที่เอาไว้ใต้โต๊ะกลับบ้าน
วันนี้ร้อยแก้วไม่สบายครับ แล้วต้องเอาหนังสือกลับไปอ่าน
ป๊าป๊าก็เลยรู้ความลับว่าโต๊ะเรารกมาก
ได้หนังสือเรียนร้อยแก้วกลับมาบ้านแล้วครับ
ป๊าป๊าเอาหนังสือกลับมาให้ก็อ่านไม่ไหว เริ่มตัวร้อนแล้วก็ไข้ขึ้น นอนหลับไปตั้งแต่ห้าโมงเย็น ตื่นขึ้นมากินเยลลี่กลางดึกเพราะว่าหิวมาก นอนต่อแล้วก็มาตื่นอีกทีตอนเจ็ดโมงเช้า รู้สึกดีขึ้น เพื่อนทักมาชวนเล่นเกมพอดี Free Fire จะเยียวยาทุกอย่างได้แม่สั่งกุ้งเทมปุระมาให้กิน อาการดีขึ้นนิดหน่อย เตรียมตัวอ่านหนังสือสอบดีกว่า